สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนัทฟอร์ดสุขุมวิท 62 นะคะ พาพี่ๆมาพบกับตัว Ranger Sport ตัวนี้อีกแล้วนะคะ Ranger Sport ตัวนี้นะคะ ใช้โปรโมชั่น 59,900 เท่านั้นเองนะคะ ส่วนชุดแต่งที่พี่ๆเห็นนี้นะคะฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าชุดแต่งทั้งหมดนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ เราใส่เป็นตัวกระจังหน้า FORD นะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับทรงแรปเตอร์นะคะ ด้านบนนะคะใส่เป็นสกู๊ปม้านะคะ เป็นสกู๊ปม้าตัวดำด้านตัดดำเงานะคะ สวยงามทีเดียว มาที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ เราใส่เป็นตัวครอบไฟหน้า แล้วก็ใส่เป็นตัวคิ้วล้อแบบเรียบให้นะคะ คันนี้ลูกค้า request มาว่าขอแบบเรียบนะคะ ส่วนแม็กตัวนี้นะคะ เป็นแม็กล้อขอบ 18 นะคะ สวยงามแล้วก็ match กับตัวรถเลยทีเดียวนะคะ ใส่เป็นตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็ราวหลังคาบวกกับตัวเบ้ารองมือจับให้นะคะ ด้านข้างนะคะ เราใส่เป็นตัว roll bar เหล็ก Outlander ให้นะคะ เป็นตัว3ขาตัวนี้ก็เท่ดุดันไม่แพ้กันค่ะ ใช้งานได้จริงด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นคันนี้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เรายินดีดูแลและให้บริการนะคะ รับปรึกษาเคสทุกปัญหานะคะ พี่ๆมีปัญหาในการยื่นกู้สามารถปรึกษาเราได้ก่อนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ น้องฝากคันนี้ด้วยโปรโมชั่น 59,900 บาทนะคะ 59,900 บาทเท่านั้นนะคะ ทักเลยนะคะ หรือโทร 0626237855 0626237855 กลิ้งกลิ้งมาหาน้องนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ